โรงเรียนอนุบาลคำตากล้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 19 คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน รองผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 11 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูต่างชาติ 1 คน ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 2 คน โรงเรียนอนุบาลคำตากล้า เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 225 คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 36 คน และระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 189 คน โดยปัจจุบันนางสาวณัชชาสกุล เกษรศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลคำตากล้าเป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน สร้างคนดีมีความสุข มีบริบทที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ บริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยรูปแบบนวัตกรรมคำตากล้าโมเดล ผ่านกระบวนการ Input Process Output ส่งผลให้โรงเรียนเป็นต้นแบบในด้านความสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน และสะอาดปลอดภัย ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษาอย่างเข้มแข็งตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน เขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และมีทักษะการดำรงชีวิตได้อย่างถูกต้อง การขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลคำตากล้า ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ด้านที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสนับสนุนนักเรียน โรงเรียนอนุบาลคำตากล้า มีโครงสร้างอาคารเรียน และอาคารประกอบที่มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย และเพียงพอ มีห้องน้ำสะอาด มีระบบประปา และมีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาด และเพียงพอ มีระบบกล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกพื้นที่ และมีอุปกรณ์ดับเพลิงที่มาตรฐาน มีสนามกีฬาที่มีความปลอดภัยต่อนักเรียน มีระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนมีสนามเด็กเล่นที่แข็งแรง ทนทาน ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีการกำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาโรงเรียนร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และเครือข่ายอื่น ๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาโรงเรียน และคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งผู้บริหารได้นำนโยบาย และแผนกลยุทธ์ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาไปปฏิบัติ ด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีการมอบหมายงานที่ยืดหยุ่น สอดคล้องกับโครงสร้างการบริหาร มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด รวมทั้งสอดคล้องกับบริบทความต้องการของพื้นที่ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของสถานศึกษา มีกลยุทธ์ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องตามนโยบาย จุดเน้น และความต้องการของนักเรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีแผนงานหรือโครงการที่มุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะและทักษะในศตวรรษที่ 21 มีการบริหารจัดการสภาพแวดล้อม มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีมาตรการแผนเผชิญเหตุ มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุ ด้านความปลอดภัยทุกด้าน และมีแผนความปลอดภัย ในการทัศนศึกษา มีแผนพัฒนาบุคลากร มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีการจัดและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตลอดจนครูบุคลากร มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรม ด้านที่ 4 ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้เรียนรู้ ผู้ร่วมสร้างสรรค์ นวัตกรรม โดยคำนึงถึงหลักพหุปัญญา เชื่อมโยงวิถีชีวิต และนำไปใช้ประโยชน์ได้ มีหลักสูตรที่ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ครู และบุคลากรร้อยละ 90 มีการบริหารจัดการชั้นเรียนที่สร้างบรรยากาศในเชิงปฏิสัมพันธ์ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับนโยบาย เรียนดี มีความสุข ตลอดจนครู และบุคลากรร้อยละ 90 มีโครงงานที่เกิดจากการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งสามารถสะท้อนทักษะและกระบวนการทางการคิดของนักเรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีการดำเนินงาน 1 ห้องเรียน 1 โครงงาน 1 นวัตกรรมคิดเป็นร้อยละ 100และมีโครงงานที่เกิดจากการเรียนรู้ของนักเรียน ซึ่งสามารถสะท้อนทักษะกระบวนการคิดของนักเรียนอย่างมีคุณภาพ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ได้คะแนนเฉลี่ยโดยรวมทั้งสองด้าน คิดเป็นร้อยละ 92.12 ซึ่งมากกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา 10.71 คะแนน และมากกว่าระดับประเทศ 13.12 คะแนน และในปีการศึกษานี้มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนนจำนวน 3 คน ผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 ได้คะแนนเฉลี่ยโดยรวมทั้งสองด้านคิดเป็นร้อยละ 55.85 ในปีการศึกษานี้มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม100 คะแนนทั้งสองด้านจำนวน 1 คน และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 ในรายวิชาภาษาไทย ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 57.74 ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหาร สถานศึกษา คณะครู และผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียน Anuban Khamtakla ได้รับการรับรองคุณภาพ โรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ 2 ดาว ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สกลนครเขต 3 ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ และได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ มาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านผู้บริหาร นางสาวณชาสกุล เกษรศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครู ครั้งที่ 68 ประจำปี พุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มพื้นที่การศึกษา ประจำเขตตรวจราชการที่ 11 ระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายวรวุฒิชัยศักดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นเนื่องในวันครูครั้งที่ 68 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมประเภทผู้บริหารโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทสกลนครเขต 3 และได้รับโล่เกียรติคุณยกย่องเป็นศิษย์เก่าผู้ทรงคุณวุฒิประจำปีการศึกษา 2567 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ด้านครู นายพิเชษฐ์สินสาย และนางสาวรัตนากรรัตน์เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวมัทนียา กิตติวัฒนาสกุล ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมประเภท ครูผู้สอนตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ปีงบประมาณ 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 3 นางสาวสกุณา ชัยโวหารได้รับรางวัลระดับดี ระดับประถมศึกษา การประกวดผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จากการจัดการเรียนรู้โดยใช้พหุปัญญาเป็นฐานปีการศึกษา 2567 ด้านผู้เรียน เด็กชายธนวัฒน์นุราชและเด็กชายวิทยากรดอนงวนครับได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนประเภทที่มีความบกพร่องทางร่างกายระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาเด็กหญิงบัวชมพูเต็งวัฒนโชติเด็กหญิงวชิรยาเหลาแตวและเด็กหญิงดารันพรพระอังกูเป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม100คะแนนจากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเด็กชายสิริภูมิ พรหมกสิกร เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในการสอบความสามารถด้านภาษาไทย และด้านคณิตศาสตร์ จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีนักเรียนผ่านการสอบคัดเลือก โครงการห้องเรียนพิเศษ IEP โรงเรียนคำตากล้าราชประชาสงเคราะห์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 6 คน
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ